สัญญาณแห่งความโชคดี เมื่อคุณได้พบกับเรื่องที่เลวร้าย นั่นก็หมายถึงว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณผ่านมันไปได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้เป็นต้นไป นั่นก็คือโอกาสที่ดี จงเชื่อและจดจำเอาไว้ว่า ในวันที่แย่ๆ คุณมักจะมีสิ่งที่ดีมารอคุณอยู่เสมอ เริ่มต้นใหม่ อย่าท้อ อย่าถอดใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปดำคลิปนี้ เราจะมาในหัวข้อ topic ความรักที่ว่า มีใครบางคนเริ่มกระวนกระวายใจ เพราะคุณเมินเฉยใส่เขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคนคนนั้นที่เขาเริ่มกระวนกระวายนะคะ วิตกกังวลใจนี้ จากพฤติกรรมของคุณนะคะ เขาเป็นใคร หัวข้อความรักนะคะ พลังงานของคุณและพลังงานของคนคนนั้น จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุกุม แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก เนปจูนธาตุดินพฤษภกร ซักเซโทเรียสราศีดวงชะตาธาตุไฟ ลิบราราศีตุลธาตุลม วันที่เกิดแล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เก้าสิบ ห้า แล้วก็เจ็ดนะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราเน้นในเรื่องของพลังงานเรื่องราว ขอดูหน่อยนะว่า ก่อนที่คุณนะจะเมินเฉยหรือว่าไม่สนใจเขาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขามาดูสิ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ในอดีตหน่อย ก่อนที่คุณจะเมินเฉยใส่เขา หรือว่าไม่สนใจเขานะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไง The Fool ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ตัวของคุณนี่ก็เหมือนกับ เอ่อ มีในเรื่องของการที่ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรนะ กับพฤติกรรมการกระทำของเขาสักเท่าไหร่ และตัวของเขาก็เหมือนกับมีความลังเล มีความสับสน กับความคิดกับความรู้สึกของตัวเองอยู่นะ เพราะว่าคุณอาจจะไปคบไปคุยกับคนที่เขาเหมือนกับมีในเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นการตัดสินใจเลือกอะไรที่มันถูกต้อง กับความรู้สึกที่มันถูกใจ เพราะว่าคนคนนี้นะผู้หญิงผู้ชายคนนี้ที่คุณคุยด้วยหรือว่าสานสัมพันธ์ด้วย ในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์เก่าครอบครัวเก่าการแต่งงาน หรือว่านะการใช้ชีวิตคู่ของเขาซึ่งเขากำลังจะเคลียร์กำลังจะจบจากความสัมพันธ์นั้น เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนที่เขาถูกใจ แต่รู้สึกว่า เขาเหมือนกับมีความลังเลแล้วก็สับสน กับพฤติกรรมของเขากับสิ่งที่เขาเลือกนะคะเพราะว่าเขาไม่ไม่กล้าพอที่จะ ตัดจบไม่กล้าพอที่จะสูญเสียสิ่งเก่าไปนะยังมีความรู้สึก กลัว นะว่าการเริ่มต้นใหม่จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะมีความวิตกกังวลใจนะว่าสิ่งที่จะเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเจ็บปวดมากกว่าเดิมก็ได้ก็เลยไม่กล้าที่จะ ยอมสูญเสียสิ่งเก่าไปนั่นเองนะสิ่งเก่านี้อาจจะเป็นคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าแฟนเก่า คนคบคนคุยเก่าของเขา และ ในขณะที่คุณเป็นใครก็ไม่รู้ที่เข้ามาในชีวิตของเขาซึ่งเขาคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่เขาก็ยังไม่มีความมั่นใจ นะในการที่ตัวคุณกับตัวเขาสานสัมพันธ์กันแล้วจะจริงจังหรือว่ามั่นคงได้หรือเปล่านั้นนะก็เลยเหมือนกับว่าการที่ตัวของเขา ปฏิเสธคุณ หรือว่าไม่ได้ชัดเจน กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันก็เลยเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวของคุณ น่าที่จะ เมินเฉยนะคะในเมื่อไม่ตัดสินใจทำอะไรไม่ชัดเจนเออแสดงออกว่าไม่ต้องการคุณนะคุณก็เลยเหมือนกับว่าเออฉันก็ไม่สนใจเหมือนกันฉันก็ไม่คาดหวังในความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะว่าฉันไม่อยากจะเสียเวลานะอยู่กับสิ่งสิ่งนี้ไปโฟกัสสิ่งอื่นไปสนใจสิ่งอื่นไปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่านะคุณก็เลยเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรดีนะเป็นเพื่อนก็ไม่ใช่เป็นคนรักก็ไม่เชิงนะคะประมาณนี้ในความสัมพันธ์ของคุณและเขาคือยังมีการรอกันอยู่อะนะสี่คทาเนี้ย ยังมีการที่แบบเหมือน เออต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่แต่เพียงแค่ ยังไม่ take action ชัดเจนมากนักนะก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยคืออ่ะไปทำสิ่งอื่นดีกว่าไปสนใจสิ่งอื่นนะไปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่าส่วนตัวเขาจะจมปักอยู่กับสิ่งเดิมหรือว่าอดีตที่เจ็บปวดของเขาก็แล้วแต่ นะคะมาดูกันเมื่อคุณเมินเฉยนะคะ พฤติกรรมของคุณนะการเมินเฉยของคุณทำให้ใครบางคน เริ่มกระวนกระวายใจ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของเขาณตอนนี้เวลานี้ ขอดูชีวิตของเขาหน่อยนะคะที่คุณเมินเฉยใส่เขาเนี่ยแล้วเขาทำอะไรอยู่ กับสิ่งที่เขายังไม่ชัดเจนชีวิตของเขากำลังทำอะไรอยู่ นึกถึงใบหน้าของเขานะคะ โอ้โห วุ่นวายคุณนะคะ ชีวิตของเขาไม่ได้ มีความสงบเงียบนะคะ ชีวิตของเขาไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เขา รออยู่หรือว่าตัดสินใจที่จะเหมือนกับว่าไม่เริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งที่เขาคลุกคลีหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยเนี่ย วุ่นวายมากกับความรัก เดิมๆนะคะ กับความสัมพันธ์เดิมๆ พลังงาน The Emperor นะ The Emperor เก้าเหรียญ เหมือนเขามีความสัมพันธ์อยู่เก่าก่อน แล้วตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ นะคะ มีคนมารักมาชอบมาสนใจเขาเยอะแยะมากมาย เขาใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่าย ซึ่งความสัมพันธ์เก่าที่มีปัญหาอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่าเออ มันเหมือนกับคือจำใจที่ต้องใช้ชีวิต ให้มีความสุขกับปัญหานั้นๆนะคะ คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึก เหมือนยอมรับได้อะก็คือเวลาที่มีปัญหาเวลาที่เกิดความวุ่นวายนะกับความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็เหมือน จะเอาเวลาของเขา ไปคลุกคลีกับเพื่อนกับฝูงกับสังคมกินเที่ยวดื่มของเขาอะนะอาจจะดื่มเหล้า อาจจะเหมือน เมานะแล้วก็เหมือนกับ ทำให้ความรู้สึกตรงนั้นมัน หายเครียดไปอารมณ์เนี้ยเขาใช้ในเรื่องของการที่ดื่มเพื่อลืมเธอนะ <laughs> ในความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะว่ามันวุ่นวายมากๆกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ มันเกิดความวุ่นวาย ชีวิตเขาไม่มีความสุขหรอก กับคนที่เขาเลือก หรือว่าความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่ณตอนนี้เวลานี้ เหมือนเขาพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ นะ ให้มันอยู่ในรูปแบบของการที่ ยังอยู่ได้อะยังไปต่อได้นะคะแต่ว่าไปต่อในรูปแบบของห้าคทานะคือความวุ่นวายความสับสนอีลุงตุงนางกันไปหมดนะคะ เอ่อวันดีคืนดีก็ลุกขึ้นมาด่าทอกัน นินทากันนะคะเพราะว่า ตัวของเขาเนี่ยมักที่จะเอาตัวไปขลุกอยู่กับ สังคมเพื่อนฝูงการเที่ยวการกินการดื่ม นะคะเมาแล้วจะได้หายหายเครียดเมาแล้วจะได้หลับไปอารมณ์นี้นะแต่ตัวของเขาก็ยังเหมือนกับใช้ชีวิตประจำวัน เอ่อในการทำมาหากินอยู่นะส่วนความรักที่มีเนี่ยมันเหมือนกับ ความรู้สึกที่เขาคาดหวังก็คือการได้เริ่มต้นใหม่การได้จบความสัมพันธ์ จากปัญหาเดิมๆน่ะแต่เหมือนกับว่า มันก็ยังมีนะพฤติกรรมของคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าที่สร้างปัญหากับเขาอยู่นะคะ ชีวิตตอนนี้คือไม่ได้มีความสุขนะ แต่การที่เขาอยู่ได้เนี่ยเพราะว่า <laughs> เขาเลือกที่จะ ดื่มนะดื่มแล้วก็การเมานะคะเขาถึงมีความสุขได้หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ได้ คนคนนี้ เขา ยังคิดอยากจะ มีโอกาส หรือว่ากำลังมองหาโอกาสที่จะเหมือนกับว่าทำให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากปัญหาเดิมๆสิ่งเดิมๆเขาอยากจะเปลี่ยนแปลง เขาอยากจะเปลี่ยนสังคมเขาอยากจะเปลี่ยนความสัมพันธ์เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ มีชีวิต ที่ดีกว่าเดิมอะนะคะ ในการที่จะเหมือนกับว่า ตัดปัญหาความทุกข์ ความทุกข์ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นกับเขากับความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยมันเหมือน มันอยู่เพราะว่ามีในเรื่องของ ความรับผิดชอบ การหยิบยื่นช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงิน หรือว่าความเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เก่าๆบางคนบางท่านคือเขาอาจจะ มีครอบครัวที่แบบมีลูกด้วยกันมีภาระหน้าที่ร่วมกัน ก็เลยจำใจต้องอยู่อารมณ์นี้นะคะแต่ความรู้สึกคือมันเหมือนกับมันเบื่อหน่าย มันรำคาญมันวุ่นวายมันสับสนนะคะ มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะคือจำใจต้องอยู่ เขากระวนกระวายใจ เขารอคอย ที่จะให้ชีวิตของเขาเนี่ย ได้พบเจอกับ คนที่จะ ทำให้เขามีความสุข กับการใช้ชีวิตครอบครัว สิ่งที่เขาทำได้ก็คือเป็นในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบการงานนะคะคือการงานมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอะนะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ มันทำให้เขา ไม่มีความสุข เมื่อความสัมพันธ์ ที่เป็นอยู่ไม่มีความสุข ชีวิตรอบๆตัวสังคมรอบข้าง ก็อาจจะมีการ จับจ้องมองเขา หรือว่าสังเกต ชีวิตครอบครัวของเขา ว่าการที่เขายังอยู่ในครอบครัวเดิมๆสังคมเดิมๆ ชีวิตของเขาเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้น เขารอเพียงแค่โอกาส ว่าสักวันหนึ่งอะ ความวุ่นวายความสับสนความทุกข์ต่างๆมันจะหายไป ประมาณที่แบบหยุดพูดหยุดเอ่ยถึงเรื่องราวในอดีตพฤติกรรมในอดีตจะได้ไหมอารมณ์นี้นะคะ และคนคนนี้ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ ในช่วงเวลาที่เขาอาจที่จะว่างหรือว่าพอที่จะมีเวลา ในการที่ จะอยู่เงียบๆคนเดียว เหมือนเขามีการส่องหรือว่ามีการคิดถึงเรื่องราว ระหว่างคุณกับเขาแวบๆขึ้นมา เหมือนใจของเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่า ถ้าหากเป็นไปได้นะ เออ ถ้าในเรื่องของพรหมลิขิต นำพาให้เขากับคุณมาเจอกัน ในช่วงเวลาที่ เขาเด็ดขาด เขาสามารถตัดสินใจชัดเจนได้ เขาชัดเจนกับคุณได้เนี่ย เขาคงจะเลือก ไปเริ่มต้นใหม่ ไปใช้ชีวิตใหม่กับใครสักคนหนึ่ง ใครก็ได้ ที่เข้ามาในชีวิตของเขาในช่วงเวลาที่เขา กล้าตัดสินใจ แต่สิ่งที่เขากลัว ในสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันเหมือนกับ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตของเขาในช่วงเวลาที่เขาสับสน ในช่วงเวลาที่เขาทุกข์ใจไม่สบายใจ อาจจะทำให้เขา มีความรู้สึกไม่มั่นใจก็ได้ ณ ช่วงนั้นเวลานั้นคุณเข้ามาในชีวิตของเขา ในช่วงเวลาที่เขายังไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์ ก็เลยทำให้เขาไม่กล้าตัดสินใจ เริ่มต้นใหม่ สานสัมพันธ์ใหม่กับคุณ เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดว่า คุณน่ะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขา แต่บังเอิญว่าคุณเข้ามาในช่วงเวลาที่เขาเนี่ย พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เก่า ซึ่งเขาคิดว่าณตอนนั้นเวลานั้นเนี่ย เขากับความสัมพันธ์ที่มีอยู่น่าที่จะปรับความเข้าใจ หรือว่าปรับจูนเข้าหากันได้ คุณเป็นเหมือนคนที่เหมือนกับ เข้ามาในช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าอ่ะ คุณก็ดีนะ แต่ความสัมพันธ์เก่ามันก็ยังไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ อยู่ในช่วงของการสับสนอะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายความรู้สึก ว่าเขาจะให้อภัยความสัมพันธ์เก่า คนเก่าของเขา แล้วเขาก็กำลังจะเลือกและคุณเข้ามา แต่เขากลับเทคะแนนไปให้ความสัมพันธ์เก่า เขากลับไปเลือกคนคนนั้น แทนที่จะเลือกคุณ ซึ่งตัวของคุณเนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็น The Empress เป็นคนใหม่ ที่นำความสุขมาให้กับเขา แต่เขากลับแสดงออกถึงการที่แบบ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเข้ามา ไม่ให้ความสำคัญคุณเลย แล้วเขาก็ ตัดสินใจ เลือกคนนั้น ซึ่งเขาคิดว่า คนที่เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาเลือกจะทำให้ชีวิตของเขามีความสุขนั่นคือ คนที่เขาแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่ด้วย บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างของคุณและเขา มีการพูด ถึง ความสัมพันธ์เก่าและความสัมพันธ์ใหม่ที่จะเข้ามา เขาอาจจะมีการไปปรึกษาเพื่อนแล้วก็สังคมของเขา ว่าความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เออ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเริ่มนับศูนย์ใหม่เลยนะ ต้องเรียนรู้กันอีกมากมาย แต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย สุดท้ายแล้ว เขาก็จะไม่เหลือใคร ทำให้เขารู้สึกสับสน กับคนที่อยู่ กับเขา ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง หรือว่าเป็นคนที่เขาแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่ด้วย กับคุณซึ่งเป็นความสัมพันธ์ใหม่ที่อยู่ไกล หรือว่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ยังชัดเจนอะไรไม่ได้ ยังคาดหวังอะไรไม่ได้ เพิ่งจะนับ ศูนย์ใหม่เริ่มต้นหนึ่งใหม่ จึงทำให้เขามีความรู้สึก เทคะแนน ไปให้คนเก่าของเขา แล้วเขาก็ไม่เลือกคุณ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนคนนี้ก็คือ เมื่อคุณ เมินเฉยใส่เขา เกิดอะไรขึ้น เขาเลือกที่จะ ไปอดทน อยู่กับความสัมพันธ์ที่เขาเลือก คนที่เขาเลือก ภรรยาหรือว่าครอบครัว หรือว่าความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ามั่นคงมากๆ แม้มันจะมีในเรื่องของการที่มีปัญหากัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าจบกันแล้วแต่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เขาหันกลับไป เลือกครอบครัวของเขา ภรรยาของเขา ลูก แล้วพยายามที่จะประคับประคอง ต่อไป ไม่ว่าจะเกิด เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ส่วนตัวของคุณเขาคิดว่า คุณสามารถที่จะอยู่ได้ ในรูปแบบของคุณ คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาหรือว่าไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์กับเขามากนัก แต่เมื่อเขากลับไปเลือกคนเก่าของเขา ความสัมพันธ์เก่าของเขา เขาจึงมีความคิด ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง รอคอย รอดูกันต่อไป ว่าคนที่เขาเลือก หรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือก ครอบครัวที่เขาเลือกเนี่ย การกลับไปครั้งนี้ของเขาอาจจะทำให้เขารู้สึก ชัดเจนเด็ดขาด ในการตัดจบ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้ เขาเห็นคุณเมินเฉยเขาเห็นคุณนิ่งใส่เขา ยิ่งทำให้เขารู้สึก อยากจะทำอะไรที่มันเหมือนกับตัดสินใจรวดเร็วอ่ะ เขากลัวว่าคุณเนี่ย จะไปเจอคนที่ดีกว่าเขา เจอคนที่ใช่มากกว่าเขาแล้วก็เปิดใจ การเดินจากไปของเขามันเหมือนกับว่า เขาต้องแบกความทุกข์ มากมายแล้วก็พยายามจะเข้าใจ ว่าตัวของคุณ คุณเป็นคนดีอ่ะคุณควรที่จะได้รับโอกาสดีๆแต่ถ้าหากว่า คุณไม่เลือกใครไม่จริงจังไม่จริงใจกับใครหรือว่าไม่สนใจใคร นั่นคือเป็นโอกาสดีสำหรับเขาในการกลับมาครั้งนี้นะคะ คนคนนี้มีความรู้สึกแบบคืออยากจะติดต่อมาหาคุณตลอดเวลาในช่วงเวลาที่ที่เขาเดินหายไปจากคุณ แต่เชื่อว่าการปฏิเสธ คุณ แล้วหายไป มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของเขา ได้คิดทบทวนความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ แต่เขาก็ยังกลัวอยู่มีความรู้สึกกลัวอยู่ว่า คุณอาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วก็ได้ นี่คือ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของ คนที่คุณเมินเฉยใส่เขา แม้ว่าเขาจะไปเลือกความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ ไม่ใส่ใจคุณแต่ช่วงเวลาที่เขาว่าง เขาก็ยังมีการมาส่องมาดูคุณนะติดตามโซเชียลของคุณอยู่ เป็นระยะระยะ แม้จะไม่บ่อยมาก แต่ว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอเขายังไม่ลืมคุณนะคะ แต่การกลับไปของเขา น่าที่จะทำให้เขาเหมือนกับมีความมั่นใจในการตัดสินใจจบความสัมพันธ์ที่ ทำให้เขาไม่มีความสุขเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเอง รอดูกันต่อไปเพราะว่าเห็นไพ่แปดคทาแล้วคือการติดต่อพูดคุยนะการกลับมาสานสัมพันธ์อย่างรวดเร็วของคุณและเขานะคะแต่ต้องรอให้เขาเคลียร์ตัวเขาก่อน เรามาดูกันว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นยังไง เขาอยากบอกอะไรกับคุณ Love yourself first อยากกลับมาจีบคุณอีกครั้ง Passion เขายังหลงใหลในตัวของคุณอยู่เขายังสนใจในตัวของคุณอยู่และเขาอยากเจอคุณมากๆนะคะเมื่อได้เจอกันสานสัมพันธ์กันแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะไป ฮันนีมูนกันนะคะอาจจะหลังแต่งงานนะนะ You deserve love คุณคือเป้าหมายเดียวในชีวิตของเขา Codependency นะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลไป เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ตรงนี้แม้มีระยะทางมีความห่างไกล แต่เชื่อว่าคุณยังอยู่ในใจเขาเสมอ Keep an open mind ถ้าเขากลับมาอยากให้คุณเปิดใจนะคะ Forgiving and learning คนคนนี้ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ เราอย่ายอมอะไรที่มันฝืนความรู้สึกของเรานะคะ ให้เขาไปเคลียร์ความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ ให้เขาชัดเจนกับความรู้สึกของเขา First คุณคือรักแรกของเขา รักเดียวของเขานั่นเอง ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทาง เป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ